สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ น้องมิ้นใหม่ Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นสเก็ตให้เพื่อนๆดูค่ะ ไปดูกันเลย โอ้โห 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 เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ สาวน้อย สาวน้อยเล่นเก่งแล้วค่ะ โอ้ยไม่จับแล้วค่ะ โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอ้โห โอ้โห เก่งมากค่ะ ว้าว ไม่จับแล้วนะคะ ไม่จับแล้วนี่ เดินคู่กับพี่อุ๋งอิงนะคะ โอ้โห นี่เล่นเก่งแล้วค่ะ ไม่จับเลย โอ้โห เดินมาเร็ว อู้ เห็นไหมพี่อุ๋งอิงเดิน อีกรอบนึง อีกรอบนึงพอเลย มาค่ะ เอามาเร็ว อ้าว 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 น่ะ พี่อุ๋งอิงเดินไปต่อแล้วนะ อ้าว น่ะ เดินมาต่อแล้ว โอ้โห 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 เดินไป ปีใหม่ไปแล้ว เหนื่อยหรือยัง โอ้ย เท่มาก อุ้ย สวย อุ้ย สวยมาก ลิซ่า ทาลาลา ลิซ่า ทาลาลา โอ้ย สวยมากค่ะ สวยค่ะ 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 โอ้ย นั่นเห็นไหม เก่งมากเลย เดินแข่งกับพี่อุ๋งอิงได้เลยเนี่ย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ อ๋อ โอเค โอเค เหนื่อยหรือยังคะ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย